เรามีเวลาแสนจำกัดชีวิตนั้นสั้นนักไม่ต่างอะไรกับน้ำค้างยามเช้าที่พอต้องแสงแรกของวัน ก็พลันสลาย ไม่ต่างอะไรกับสายฟ้าแลบ เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นก็อันตรธานไป ไม่ต่างอะไรกับรอยเท้าที่จะหล่นลงบนผืนทรายพอคลื่นสาดซัดมาก็ปลาสนาการไป ดังนั้นท่ามกลางเวลาที่แสนจำกัดอย่างยิ่งนี้ ความชั่วต้องรีบหนีความดีต้องรีบทำและต้องทำในลักษณะทอทอทอหมายความว่าทำทันที ใครก็ตามประมาทเวลา ก็เท่ากับว่าคนคนนั้นตายไปแล้วครึ่งตัว คมธรรมประจำวันนี้ก็คือพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่